แกถืออะไรอยู่อะข้าวเหรอ
ถ้วย เขาเอาแกจะเอาข้าวมาโยนให้ไก่หน้าบ้านเนี่ยไอ้เที่ยวขาวน่ะ
เออ
อืม
เนี่ยอีกนู่นแล้วลงไปทิ้งไว้นู่นตามเต็มแผ่น้ำเรียก จมูกมันดีมันดมปุ๊บมันรู้เลย
ครับ
ก็เขานั่นเออ
บ่เราบ่รู้เนาะ
เขาไม่รู้จักลุงก็ไม่รู้จักมันจะพวกนั้นบอกนี่มันยาบ้านี่ นู่นแล้วตรงนู้นอีกน็อต
ปุ่นกองนึงครับอยู่บนกองนึงครับ
เออ
ด้านหลัง
ให้น็อตก็ถ่ายก่อนตามถ่ายตามนั้นเนี่ยเยอะแยะเออลุงพาก็ถ่ายเลย3
ครับ
4อ่ะประมาณเนี้ย
นี่แหละธงมันนะครับ
กวาดบ้านตามปกติทุกวัน ตอนนี้เขานึกว่าเป็นยาเบื่อหมาไง เออ เนี่ยตรงนี้เนี่ยลงไปเนี่ยเต็มเลยแล้วก็อีตรงนู้นอีกหนดเนี่ยดูเนี่ยดูรวมดูเนี่ย นั่นน่ะเยอะแยะ
โอ้โยนเข้ามาอย่างนี้ด้วยเหรอ
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้โยน
เก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่า
กวาดค่ะกวาด
มันกระจาย อ๋อพ่อก็กวาดไม่รู้
เออเขาไม่รู้
ปังปังเหมือนอาละวาด
โทษทีฮะทำไมไม่โทรแจ้งล่ะครับ
ผมก็จะดูกล้องผมมีกล้องอ่ะผมจะแจ้งตำรวจนะว่าแจ้งตำรวจตำรวจก็โอ้ที่ขนาดแจ้งชั่วโมงยังไม่มา
แป๊บนึงเจอตอน6 โมงใช่ไหม
ครับผม
ก็เห็นรถกระบะมันจอดตรงนี้คดีนี้เสียงมันยนหนังตุ๊บตับตุ๊บตับนะ
ครับตอนประมาณกี่โมง
ผมก็นึกว่าเขายนอย่างวันที่เขาก็ยิงปืน3 นัดเขาก็วิ่งออกไปพาไฟแดงไปเลยครับเนี่ย
อืมเป็นรถกระบะสีอะไรฮะ
สีขาวมั้งครับผมมาสีขาวนะ
กระบะสีขาว
ครับแต่ว่าตัวเตี้ยไม่ตัวสูงครับ
ตอนประมาณกี่โมงอะ
ตี 3:15 นาที
เขาจอดอยู่นานไหมครับ
ไม่ถึง2 นาทีหรอกครับมันรีบยนก็ยิงปืนไปเลยครับเนี่ย
คือเขาโยนตรงลานหน้าบ้านเลยใช่ไหมฮะ
แต่ผมได้ยินเสียงมันเนี่ยผมก็ไปดูตอนนั้นนะผมได้ยินเสียงมันดังตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็ยิงปืน3 นัดผมไม่กล้าออกมาพะเนี่ยครับ
อืม
ผมก็นั่งอยู่ในห้องผมมาเนี่ยผมตอนเช้ามาผมมาจะมาหากระสอบปอกกระสุนเนี่ย
อืม
ผมได้เดินหาไปเนี่ยเห็นแต่เรากวดนี่มันอะไรป๋าผมก็ไม่รู้ผมก็รู้ยาบ้านะผมก็ไม่รู้วันนี้เด็กน้อยออกมายาบ้าพ่อผมก็ได้เดินออกมาหนีมาตรงนี้เนี่ยมันขนาดนี้หรือผมก็นึกว่าสิมันแกล้งกันหรือมั้งผมก็วางสิแล้วมันดึงฝุ่นเต็มบ้านแจ้บนหน้าบ้านแจ้เต็มบนนั่นนะ
อืม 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 ครับ
ตอนประมาณตี 3:15 นาทีมีคล้ายๆรถปิกอัพมาจอดแล้วขับ ขับผ่านไปได้ยิงปืน3 นัดครับยิงปืนขึ้น3 นัดก็สงสัยกันเพราะคนงานแถวนี้มันเยอะแยะไปหมดก็ออกมาดูกันเขาบอกขับผ่าไฟแดงไปเลยแล้วพอตื่นเช้าก็ ตื่นขึ้นมาเพราะเราก็เก็บกวาดหน้าบ้านประจำก็มาเห็นถุง2 ถุงใหญ่ๆถุงประมาณใหญ่ๆว่ามันยุ่มมือใหญ่ๆนะฮะแดงเกลือในหมดผมก็กลัวหมาจะกินนึกว่าเป็นยาเบื่อเขามาให้หมาเพราะขโมยเยอะก็กลัวปรากฏว่าคนงานแถวนี้เขาบอกว่ามันเป็นยาบ้ายาบ้านะลุงยาบ้าผมก็เลยกวาดทิ้งไปทั่วหมดกวาดทิ้งไว้ตรงนี้ผมโดยผมไม่รู้อะไม่คิดว่าการแกล้งมากกว่าคิดว่าเป็นการที่คิดว่าเขาอาจจะหนีหรือคลั่งหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาคลั่งหรืออะไรผมก็ไม่รู้เขายิงปืนเจตนาให้รู้ด้วยไงยิงปืนขึ้น3 นัดเพื่อเจตนาจะให้รู้ว่านี่อะไรต่างๆแล้วก็ไม่กลัวอะไรเหมือนกับยิง3 นัดปังปังปังตอนตี 3:15ครับ คือไม่คิดว่าเขาจะแกล้งเขาจะยัดตรงไหนก็ยัดได้ครับเขาจะหยอกวาตรงไหนก็ยัดได้จะแกล้งเรานะเขาไม่ดูแล้วเจตนาไม่แกล้งเจตนาให้ครับว่าเหมือนกับคลั่งมากกว่าเนาะ ผมคิดว่าอย่างนี้มากกว่าพ่อคิดว่าอย่างนี้มากกว่าเนาะ